เฮ้ยทุกคนได้หาข้อมูลการขายที่อาจารย์ฝากหรือยัง
ยัง เอางี้คิดว่าเราจะไปที่ไหนกันก่อนเนี่ยเรามีข้อมูลเพียบเลยเดี๋ยวเราส่งให้ดู
โอเค จัดไป หืมพวกแกดูอันนี้สิโครงการเกษตรอินทรีย์สุโขทัยน่าสนใจมากอ่ะมีที่พักด้วยนะ
โหเราก็กำลังดูที่นี่อยู่พอดีเลยอ่ะงั้นเราไปหาข้อมูลกันที่นี่ดีปะ
อืมเขาเห็นด้วย
เอาด้วย อืม
เอาสิไม่เคยไปจังหวัดนี้เลยอ่ะถือว่าได้ไปเที่ยวด้วยละกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาโทรสอบถามดูแล้วกันเนาะ ได้ครับ
เอาเลย
ถูกด้วยนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ใช่โครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยหรือเปล่าคะพอดีอยากจะสอบถามข้อมูลหน่อยค่ะ
อืมดีเลยนะเนี่ยมีรถมารับที่สนามบินด้วย
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีอ่ะ
ใช่ปะงั้นเราไปกับไลน์ล่างกันเลยดีปะ
เออก็ดีนะเว้ยเขาจะได้มีเวลาถ่ายคลิปกันด้วย
เออโอเคงั้นเดี๋ยวเขาถ่ายคลิป โอเค
โอเคเดี๋ยวเหมยจะดูแพ็กเกจท่องเที่ยวให้แล้วส่งรายละเอียดให้ตอนกลับบ้านละกันตอนนี้มันเย็นแล้วอ่ะ
โอเคได้ได้ได้
อืมก็จริง โอเคเราว่าเราว่าตอนนี้ก็กลับบ้านกันก่อนมีอะไรก็ไลน์มานะทุกคน
เอาแล้วนะ
ได้
บา
โอเค
เลยโอเคบ๊าย
ย
บ๊ายบาย
บาย ทุกคนเห็นลุงจันไหมอ่ะ
นั่นสิ
ลุงอยู่ทางนี้ลูกไปทางนี้เร็ว
อ๋อสวัสดีค่ะอันนี้ลุงจันจากโครงการเกษตรอินทรีย์หรือเปล่าคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ใช่แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะพาไปกินข้าวที่ที่พักกัน
อ๋อโอเคค่ะเออมาทุกคนไปไปไป
ไปเร็วไปแล้ว
อ้าวคุณลุงคะแล้วในโครงการเกษตรอินทรีย์มีกิจกรรมอะไรให้พวกเราทำบ้างคะ
อ๋อโครงการเกษตรอินทรีย์ของลุงนะลูกจะแบ่งเป็นโซนต่างๆซึ่งโซนต่างๆเนี่ยจะแบ่งในการให้ความรู้และการลงมือปฏิบัติด้วย
อืมแล้วคุณลุงคะแล้วมันมีอะไรบ้างอะคะ
โอ้ยฮานะเธอได้ดูข้อมูลแล้วบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ดู
แล้วแต่ก็อยากถามคุณลุงด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงชอบเล่าให้ฟังอยู่แล้ว เนี่ยกิจกรรมในโครงการเกษตรอินทรีย์ของลุงนะลูกมีมากมาย แต่กิจกรรมไฮไลท์เลยก็คือแปลงนาปู่ย่าตายายห้ามพลาดเลยนะ
อยากถึงแล้วว่าโครงการเกษตรอินทรีย์อ่ะน่าไปมากทุกคน
เออเนี่ยแต่ที่พักที่พักของพวกหนูนะ จะมีห้องเรียนกลางแจ้งที่เป็นมรดกตกทอดมาด้วยนะ
ว้าว หนูหาข้อมูลมารู้แค่ว่ามีกิจกรรมนะคะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเป็นมรดกตกทอดมาด้วยสุดยอดเลยค่ะ
อุ้ยทุกคนตรงนั้นก็จะถึงโครงการเกษตรอินทรีย์แล้วป้าไปเลยไปทำกิจกรรมมากอ่ะ
จริงแล้วใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เด็กๆจ้าถึงเวลาทานอาหารเช้าแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เออป้าคะ มันมีมีเมนูอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์บ้างไหมคะ
เออทางสถานที่พักของเรานะคะ มีบริการของผู้กินเจ แล้วก็ผู้ที่นับถือมุสลิมด้วยค่ะ หรือว่าพวกหนูเนี่ยแพ้อาหารชนิดไหนเขียนแจ้งป้าได้เลย ไปรีบไปกันเถอะป้าทำอาหารมาเยอะเลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดียินดีต้อนรับสู่โครงการเกษตรอินทรีย์ของเรานะคะ ทางเรานะคะจะพาทุกท่านเดินชมบริเวณโดยรอบของโครงการค่ะ ส่วนข้อมูลตารางเวลานะคะ อยู่ในมือของทุกท่านแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ ว้าว ดีมากเลยค่ะสถานที่นี้ หนูพร้อมที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตแบบชาวเกษตรอินทรีย์แล้วค่ะ
ใช่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยววันนี้น้องเรนจะเป็นไกด์พาเยี่ยมชม แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับทุกท่านนะคะ
ค่ะน้องเล่นนำไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะโซนแรกนะคะ ตรงนี้เป็นร้านต้อนรับค่ะ โซนนี้จะมีร้านอาหารข้าวหอมไทย ซึ่งจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของทางโครงการนะคะ และยังมีนิทรรศการ นิทรรศการความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยนะคะเนี่ยโซนเนี้ย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีถึงโรงเรือนต่างๆ ทั้งหน่วยพัฒนาพันธุ์ข้าว โรงเรือนกลางมุ้ง ลานตากข้าวเปลือก ยุ้งข้าว โรงเลี้ยงเป็ดไก่ทางเราก็มีให้ทุกคนได้ไปดูน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องควายให้ทุกท่าน ได้ทักทายน้องๆด้วยค่ะ น้องใจดีและเป็นมิตรกับทุกท่านแน่นอนค่ะ
นั่นไงทุกคนน้องควายอ่ะไปกันเร็ว
ไปดูกันเร็วไปดูกันเร็วด้วย ไปนะคะ เราจะให้น้องรันเป็นไกด์พาทุกท่านไปลองประสบการณ์การดำนาตามโครงการเกษตรอินทรีย์รับรองทุกท่านต้องชอบแน่นอน
สวัสดีค่ะ เราจะไปยังไฮไลท์ของงานวันนี้กันนะคะ
ค่ะ
น้องรันคะทำไมการดำนาแปลงปู่ย่าตายายเนี่ยถึงเป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่เหรอคะ
เพราะว่าจุดนี้นะคะ จะเป็นการสาธิตนะคะ วิธีการทำนาของชาวนาค่ะ รวมถึงการเก็บเกี่ยวด้วยค่ะ ซึ่งเราจะได้รู้ว่าเมล็ดข้าวแต่ละเมล็ดเนี่ยมาจากอะไรบ้าง
โหอยากลองทำเลยล่ะค่ะ
งั้นตามน้องรันมาเลยนะคะ เราจะพาไปดูแปลงนาส่วนผสมกันค่ะ
เดี๋ยวค่ะ น้องรันคะ แล้วแปลงนาปู่ย่าตายายกับแปลงนาส่วนผสมนี่มันไม่เหมือนกันเหรอคะ
แปลงนาส่วนผสมเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของโครงการเลยนะคะ ภายในจะประกอบไปด้วยนาข้าว แปลงผัก และสวนผลไม้ค่ะ เราสามารถเดินชมชิลๆได้ หรือจะขี่จักรยานชมบรรยากาศรอบๆแปลงในตอนเย็นด้วยก็ได้นะคะ
โอ้ รอชมบรรยากาศตอนเย็นไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวน้องรันนะคะ จะพาไปดูการสาธิตการทำนาให้ทุกท่านดูนะคะ ซึ่งวิธีการทำนาเนี่ยมีอยู่สามแบบด้วยกันค่ะ แบบที่น้องรันจะทำให้ดูเนี่ยเรียกว่าการนำต้นกล้ามาปักดำธรรมดานะคะ วิธีการปักต้นกล้าถ้าจะให้เจริญเติบโตเร็ว ต้องปักแนวเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ เพื่อให้รากชอนไชหากินอาหารในดินได้ดี ส่วนระยะห่างหากดินดีให้ปักระยะห่างหน่อย แต่ถ้าสภาพดินไม่ดีเนี่ยให้ปักถี่ค่ะ รูปแบบการปักควรปักแบบสลับฟันปลาเพื่อที่รากจะไม่ไปแย่งอาหารกันค่ะ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ
น่าสนใจมากเลย
เอาละค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พอกันแค่นี้ก่อน
กิจกรรมยามเช้าของเราในวันนี้นะคะหลิวจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ถึงกิจกรรมของชุมชนโรงสีข้าวกันด้วยค่ะ
คุณหลิวคะที่นี่มีชุมชนโรงสีข้าวด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ชุมชนโรงสีข้าวของเรานั้นจะมีพื้นที่ขนาดเล็ก ซึ่งทุกท่านสามารถเดินชมกันได้ด้วยค่ะ และหลิวจะพาทุกท่านไปดูถึงการคัดเมล็ดข้าวด้วยมือเปล่าก่อนบรรจุลงถุงด้วยค่ะ
เออคุณหลิวคะเหมยสงสัยนะคะว่าทำไมเราต้องคัดเมล็ดข้าวด้วยมือเปล่าคะทำไมเราไม่ใช้เครื่องแยก
อ๋อที่เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า โครงการเกษตรเกษตรอินทรีย์ของเรานั้นนะคะ ใส่ใจถึงคุณภาพของผู้บริโภคเป็นอันดับแรก เราเลยใช้การคัดเมล็ดข้าวด้วยมือเปล่าแทนเครื่องจักรค่ะ อีกทั้งยังช่วยลดการใช้ต้นทุนด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะ
ยอดเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ พอทุกท่านเดินชมกันเสร็จแล้ว ก็จะเป็นช่วงการพักกลางวันนะคะ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการรับชมโครงการของเรา
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ป้าจะพาพวกหนูไปทำกิจกรรมของที่พักนั่นก็คือกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
เออคุณป้าคะห้องเรียนกลางแจ้งนี่มันมีอะไรบ้างเหรอคะ
ห้องเรียนกลางแจ้งนี่มันจะเป็น ศูนย์รวมความรู้ ที่ส่งทอดกันมารุ่นสู่รุ่นสู่หนูเนี่ยจะได้สัมผัส วิถีชีวิตแล้วก็ได้ปฏิบัติจริง เช่น การทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็การปลูกผักอินทรีย์และก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยจะมีรุ่นพี่เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำพวกหนูค่ะ
โอ้โหหนูสนใจมากเลยค่ะ หนูไม่เคยทำน้ำหมักชีวภาพมาก่อนเลยอะค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวตามป้ามาเลยค่ะเดี๋ยวป้าจะพาไป
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
การทำน้ำหมักชีวภาพจากผลไม้สุก ก่อนอื่นนำส่วนผสมทั้งหมดมาหั่น จากนั้นละลายกากน้ำตาลกับน้ำ แล้วนำมาผสมกับหัวเชื้อ เสร็จแล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดลงไปในถังหมัก จากนั้นก็คนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วปิดฝาหมัก
พวกเรานะคะขอขอบคุณที่พวกท่านมาพักในสถานที่พักของพวกเรา พวกเรายินดีต้อนรับและให้บริการและก็ให้ความรู้แก่ทุกท่านนะคะ
พวกเราเนี่ยก็ขอขอบคุณทางโครงการเกษตรอินทรีย์เหมือนกันนะคะ ที่ต้อนรับพวกเราเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ
พวกเรานะคะนอกจากมาที่นี่แล้วที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีความเป็นอยู่ของที่นี่ แล้วก็ยังได้ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำอีกด้วยค่ะ
เรานะคะได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับวิถีชีวิตที่ดั้งเดิม และยังได้ความรู้กลับไปบอกเพื่อน ๆ อีกหลายคนด้วยค่ะ คุ้มค่ามากเลยค่ะ
พวกเราสนุกมากๆเลยค่ะ อยากจะเรียนรู้อีกสักสองสามวันเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็การที่พวกเราเนี่ยได้มาเรียนรู้ยังสถานที่แห่งนี้นะคะทำให้พวกเราเนี่ยตระหนักถึงความสมบูรณ์ของแผ่นดินไทย ที่ไม่มีที่ไหนเหมือน เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบทอดต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนะคะ ขอบคุณที่ทำให้พวกเราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ
มาก ๆ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
พวกเรายินดีต้อนรับเสมอนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ
ไปกันเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวจะมืดแล้วนะลูก
ไปค่ะ go go
บาย